ขณะที่ค่ำวันนี้นะคะมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดกิจกรรมนำน้องๆ Thai Blind Orchestra วงออเคสตราคนพิการทางการมองเห็นจำนวนกว่า ห้าสิบสี่ คน และคณะครูผู้ดูแล ห้าสิบสี่ คนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปด คน เดินทางมายังกรุงเทพมหานครเพื่อเข้าถวายบังคมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในพระบรมมหาราชวัง จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาน้องๆ ซึ่งพิการทางการมองเห็นก็ได้ร่วมกันขับร้องเล่นดนตรีออเคสตราถวายความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่สวนสันติชัยปราการนะคะ บรรเลงเพลงทั้งหมด สี่ เพลงด้วยกันค่ะ ประกอบไปด้วยเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงพระราชนิพนธ์สายฝน เพลงพระราชนิพนธ์ยิ้มสู้ และเพลงในหลวงของแผ่นดินค่ะ
คนจะจนหรือมี รายฤดีคงมีหวังอยู่ ยามผ่านมาผ่านลบหลู่ ยิ้มแล้วไปใจสู้หมู่มวลไทยไทย คอยกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาความสุขสันต์ไป สะสมความสุขสันต์สำคัญที่ใจ บอกแต่ยิ้มสุขไว้และใจชื่นบาน
น้องๆนี่จะอินมากเป็นพิเศษกับเพลงยิ้มสู้นะคะ เพราะว่าเป็นเพลงที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงพระราชนิพนธ์เพื่อพระราชทานกำลังใจให้แก่ผู้พิการทางสายตาทุกคนในการใช้ชีวิตค่ะ น้องเฟิร์สหัวหน้าวง Thai Blind Orchestra บอกนะคะว่ากว่าจะมาแสดงเมื่อวานนี้ได้เนี่ยฝึกมาสามเดือนค่ะ แล้วก็มีความสุขที่ได้แสดงให้ผู้คนได้ชมนะคะแล้วน้องก็พูดถึงเพลงพระราชนิพนธ์ยิ้มสู้ด้วยว่าเป็นกำลังใจให้น้องทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ฟังเสียงน้องเฟิร์สกันนะคะ
ยิ้มสู้ก็เป็นเพลงที่ให้กำลังใจคนตาบอดอยู่แล้วครับ ได้ผมได้ฟังหรือได้เล่นเพลงนี้อะไรก็รู้สึก มีกำลังใจครับแล้วก็ ทำให้เรายิ้มได้ ครับ ดนตรีก็ก็เหมือนเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับ ก็เวลาผมเล่นดนตรีผมก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้เล่นแล้วก็ ภูมิใจที่เราเล่นได้ครับ แล้วก็ดีใจที่ได้เล่นให้ ผู้คนดูเยอะแยะครับ
นี่เก่งๆกันทุกคนเลยนะครับถึงแม้ว่าน้องๆส่วนใหญ่จะมองไม่เห็นแต่เวลาที่น้องๆเล่นดนตรีแล้วก็ร้องเพลงประสานเสียงกันน้องๆจะยิ้มแย้มกันมากทีเดียว นอกจากนี้ครับเมื่อวานนี้ยังได้รับเกียรติจากอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีท่านเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงปีห้าเก้าหรือว่าฉายาของอาจารย์ธนิตก็คือขลุ่ยเทวดาท่านมาร่วมบรรเลงเพลงกับน้องๆในเพลงพระราชนิพนธ์สายฝนแล้วก็เป่าขลุ่ยเดี่ยวสองเพลงด้วยกันคือเพลงความฝันอันสูงสุดและเพลงเดือนเพ็ญเป็นเสียงขลุ่ยที่บรรเลงได้ไพเราะอย่างมากจนทำให้ผู้ร่วมงานรู้สึกซาบซึ้งในบทเพลงแล้วหลายคนก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ครับ
กิจกรรมครั้งนี้ผู้ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงคนสำคัญก็คืออาจารย์อลงกตชูแก้วนะคะ ผู้ที่ดูแลน้องๆวงไทยบลายออเคสตรานี่แหละค่ะ อาจารย์อลงกตบอกว่ายึดบทเพลงพระราชนิพนธ์เป็นแบบเรียนที่สำคัญสำหรับน้องๆมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็วันนี้ได้ทำให้ความฝันของน้องๆเป็นจริง ก็คือเดินทางมาเล่นดนตรีถวายความอาลัยในสถานที่ที่ใกล้พระองค์ท่านมากที่สุดแห่งนี้ ฟังเสียงอาจารย์อลงกตกันค่ะ
เพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญที่วงไทยบลายออเคสตราเนี่ยถือว่าเป็นแบบเรียนตำราเรียนของพวกเรา ไม่ว่าเด็กๆเหล่านี้จะโตไปอีกสักกี่รุ่นเนี่ยเราจะเรียนบทเพลงพระราชนิพนธ์เพราะนั่นคือบทเพลงที่คีตกวี ผู้ยิ่งใหญ่ของโลกเนี่ยได้ทรงพระราชนิพนธ์ไว้ทุกบทเพลงครับทุกลำดับของบทเพลงด้วยครับจะเรียนจะสอนบทเพลงพระราชนิพนธ์ต่อไปถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่วงไทยบลายออเคสตรายังอยู่เนี่ยเราจะเรียนบทเพลงพระราชนิพนธ์ครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสถานที่เด็กๆแสดงวันนี้ก็ใกล้กับพระบรมมหาราชวังอีกบทเพลงที่เด็กๆพากันเปล่งบรรเลงออกมาเนี่ยผมคิดว่า อืมก็คงทำให้ พวกเขามีความหวังมีพลังแล้วก็ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านนะครับ
น้องๆวงไทยบลายออเคสตรานี่ก็คุ้นเคยกับเรื่องเล่าเช้านี้เป็นอย่างดีนะคะ
ครับ
นี่โตกันขึ้นเยอะเลยค่ะ เราเคยไปเยี่ยมน้องๆที่เขาใหญ่นะคะ ตอนนั้นยังเด็กๆกันอยู่เลย
อืม
ตอนนี้โตขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นมาก
ครับ
น่ารักเหมือนเดิมทุกคน
พวกเขาก็จะเติบโตต่อไปนะครับแล้วก็จะเป็นรอยยิ้มให้ใครหลายๆคนเป็นแรงบันดาลใจด้วย
คุณผู้ชมร่วมกันจัด